แม่จ๋า แม่จ๋าสบายดีหรือเปล่าเนาะคุณแม่ แม่จ๋าสบายดีหรือเปล่าคะคุณแม่ ขอบคุณนะคะแม่ ถึงแม่เหลือเกินนะคะแม่จ๋านะคะ ขอบคุณแม่มากๆนะคะแม่จ๋าขอบคุณคุณแม่มากๆวันนี้ แม่จัดผลไม้หนูวันนี้คุณ คุณแม่ วันนี้ได้พักผ่อนเร็วนะคะแม่ แม่จัดปลาหล่อเนี่ย <coughs> วันนี้ วันนี้ย่าก็จะกลับบ้านพอดีได้พักผ่อนแล้วนะคะขอบคุณแม่มากๆนะคะคุณแม่จ๋า คุณแม่สบายดีหรือเปล่าเนาะแม่พรจ๋านะคะ คุณแม่พรสบายดีหรือเปล่าคือเลย ขอบคุณแม่มากๆนะคะกราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋าที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า แม่จ๋าเดี๋ยวหนูขออนุญาตจัดผลไม้ก่อนนะคะ แม่สบายดีหรือเปล่าเนาะนะคะแม่
อืมใช่ใช่
นี่นะคะแม่จ๋า ขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมานะคะแม่จ๋า แม่จ๋าคิดถึงแม่เหลือเกินนะคะแม่ ปกติก็อยู่ถึงตีหนึ่งตีสองนะคะแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะนะคะแม่ที่เมตตาน้องนะคะแม่ แม่แตงโมให้นะ แม่แตงโมนี่ อืม ว่าไง วันนี้ วัน วันนี้โชคดีค่ะแม่โอ้ดีใจมากค่ะ แม่จ๋าวันนี้โชคดีดีใจมากเลยนะคะแม่พรจ๋า ขอบคุณแม่พรมากๆนะคะแม่ดูแลสุขภาพด้วย นะคะแม่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่ ห้าสิบหก คือเรื่องออนอะไร หมด อืม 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 ตอนนี้ลงไปก่อน สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสอง เดี๋ยวมุกจะมาแนวไทยด้วยแม่ แม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆนะคะนะคะขอบคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะคุณแม่ วันนี้แม่ตามมา ปิดร้านเปิดร้านให้วันนี้ค่ะขอให้แม่พรมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ท่านได้สมดังปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมานะคะคุณแม่จ๋า จากสุประกันชัยปักรักษาคุ้มครองนะคะคุณแม่จ๋าคุณแม่เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณแม่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะสาธุสาธุค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะแม่จ๋านะคะสองค่ะ สี่ค่ะ หกค่ะ เจ็ดแปดค่ะ เก้าสิบค่ะ สิบเอ็ดสิบสองค่ะแม่ สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามยี่สิบสี่ค่ะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณแม่พรอีกครั้งนะคะคุณแม่ค่ะที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กเรื่อยมาค่ะนะคะแม่พรดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋ารักและคิดถึงแม่เสมอเด้อนะคะขอบคุณแม่มากๆนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตาน้องนะคะคุณแม่จ๋าได้ปิดร้าน ขอบคุณนะคะแม่จ๋า เมื่อวานฝนตกทั้งคืนเลย เมื่อวานฝนตกทั้งคืนเลยนะคะแม่จ๋า สวัสดีพังน้องนุ่นนะคะแม่จ๋าเมตตาน้องนุ่นด้วยนะคะ ผลไม้ไม่หมดสอง สองวันแล้วพากันไม่หมดผลไม้สองวันแล้วค่ะแม่ วันไหนหมดก็ จัดโปรเนาะแม่เนาะสวัสดีค่ะแม่จ๋าแม่สบายดีไหมคะจาก น้องนุ่นนะคะสวัสดีค่ะแม่พรนะคะ จากสาวน้อยนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะแม่จ๋าแวะสาวน้อยด้วยนะคะผลไม้ไม่หมดหลายวันแล้วนะคะจากสาวน้อยค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋าที่เมตตาช่องเล็กๆของเราวันนี้นะคะ ได้ปิดร้านเร็วนะคะแม่วันนี้คุณย่าก็จะกลับบ้านนะคะ คุณแม่ คุณแม่สบายดีหรือเปล่าเนาะคุณแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ แม่จ๋าที่ เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะกราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ ดีใจมากค่ะแม่ <laughs> ดีใจมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าไม่มีแบบโมเมนต์แบบนี้มานานแล้วนะคะแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาวันนี้ค่ะ วันนี้ได้พักผ่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะแม่ กุ๊กกิ๊กกิน ตอนนี้อิ่มก่อนไปทำงานนะคะ แม่จ๋าผูกเมื่อวานฝนตกหนักนะคะแม่ เมื่อวานฝนตกหนักมากนะคะ แม่พรจ๋า <coughs> คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้คุณแม่รวยเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ คุณแม่จ๋า <coughs> วันนี้ได้พักผ่อนแล้วพี่ <coughs> แม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะคุณแม่จ๋า ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะสาธุสาธุค่ะคุณแม่จ๋า ขอบคุณนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กก็มอมแมมนะคะแต่ก็ ไม่ค่อย วันนี้ไม่ค่อยมอมแมมเท่าไหร่นะคะแม่เพราะว่ายังยังมีลมนะคะ แม่พรอยู่ไหมเนาะนะคะ <laughs> น้องนุ่นบอกว่าแม่พรอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะคุณแม่อยู่นี่แหละนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะคุณแม่จ๋าขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้คุณแม่ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนานะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะคุณแม่จ๋า คือประกำช้างปกปักรักษาคุณแม่นะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมานะคะแม่จ๋า ขอบคุณมดขึ้นไป ขอบคุณคุณแม่ที่รักและเมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋า แม่จ๋าเดี๋ยวยังไงหนูขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ให้กุ๊กกิ๊กไก่ทานไปเรื่อยๆนะคะแม่จ๋า ขอบคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะที่แม่จ๋าที่วันนี้มาเมตตาช่องเล็กๆได้ปิดร้านได้พักผ่อนเร็วว่าค่ะหนึ่งวันนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่พรจ๋าคุณแม่อยู่ทางนู้นนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋ารักและคิดถึงแม่เสมอเด้อนะคะแม่ขอบคุณแม่มากๆนะคะที่เมตตาช่องเล็กๆของเราวันนี้นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์นะคะแม่ไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่พรจ๋าที่เมตตานะคะวันนี้นะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะแม่จ๋า แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะ